เราว่าพี่น้อง กินยังนี่ ในขามบ่
มะขาม
ในมะขาม
โดย
เออกินข้างในมะขาม เป็น แม่ลูกอ่อนก็ได้ อืม เป็นจังไดอัน ได้ยินข่าวว่าเขาเจ้าสร้างเสาแล้วบ่ที่เห็นเพิ่นมอบเงินให้วานนี่แม่นบ่
ไม่ใช่
หรือบ่ได้สร้างเสาเพิ่นเอาเงินให้ชื่อบ่
โดย
เอาเงินให้เพื่อเก็บไว้ก็ชื่อนี่บ่
เอาไว้เจ้าให้ ผัวให้แล้วเด้
ผัวส่งคืนบ่
บ่ให้ ตัดพื้น บ่ตัดไม้
ตัดเสา
ตัด ตัดเสา
สบายดีเด้อพี่น้องกาทักทายสบายดีพี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเบิดสมองสุบอนพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวลิก็อยู่เฮือนน้องหลอยพี่น้องเนาะมื้อนี้ อ้ายเกิ่งก็ยังบ่มาพี่น้องไปแต่เมื่อคืนนี้พี่น้องป้าเมียอยู่กับลูก เป็นสามคนพี่น้องเนาะผู้น้อยหนึ่งผู้หนึง พี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่าเฮ็ด ได้ลงคออหลีพี่น้องเนาะคันเบาอหลีนี่ป้าป้าไว้บ่ได้พี่น้องเนาะกลางค่ำกลางคืนน่ะนะอันนี้เบาอหลีมาเก้าโมงสิบโมงแล้วก็ยังบ่เห็นมาอยู่พี่น้องไปแต่คืนนี้ ไปบางเทื่อก็เมาเหล้ามาแล้ววะ เราต้องได้บอกเราเรื่องนี้พร้อมพี่น้องให้เกิ่งกันเนาะ เฮ็ดแบบนี้ก็บ่แนวบ่สมควรก็เราก็บอกแล้วพี่น้องเนาะ ใหญ่แล้วก็ได้จำพอแล้วบ่แปลงเฮือนแปลงชาติ อีตนแต่น้องหลอยกับลูกกับเต้าแล้วพี่น้องเนาะ สู้สู้ซำใดก็ บ่ได้ดอกพี่น้องเพราะว่า ลูกเต้ายังน้อย น้องหลอยเราก็เป็นคนแบบซื่อๆแน่พี่น้องผัวเฮ็ดจังไดก็เราก็บ่ฮ้าย ยังฮ้ายอยู่แต่ฮ้ายฮ้ายฮ้ายบ่ได้ ฮ้ายก็เขาบ่ฟัง เออบางเทื่อเมามาก็ แก้ส่งแก้เสื้อก็เต้นเราอะเนาะ อันนี้ก็เบาลีก็ได้ยินแล้วเว้าเองได้พี่น้องเบาลีก็บ่ได้ถามเด้นี่ แล้วก็เล่าสู่ฟัง คนเฮาเป็นพ่อคนแล้วต้องมีความรับผิดชอบพี่น้องเนาะ รับรับผิดชอบต่อลูกต่อเต้า บ่แม่นสิเฮาสิเฮ็ดแนวใดละเฮ็ด มันบ่ได้ไปนะเนาะพี่น้อง วันนี้เบาลีก็มามื้อนี้ก็ยังบ่ได้อันทีมงานยังบ่ได้ตามมาอยู่ตามมาน้ำหลังพี่น้อง หรือมาก่อน เพราะว่ามันมันมันค่อนข้างจะไกลนะเบาลีออกมา ขับรถค่อยมานะ มันผ่านเมืองจำพรแล้วก็ฮอดผ่านเมืองชนอีกพี่น้องแล้วก็โค้งมาพี่อีกใครเนี่ยได้ทางก็บ่ได้ยากปานใดมันมายากวัง สี่ห้าอันนี้ละสี่ สี่ห้าอัน หกเจ็ดกิโลนี่แหละประมาณนี้มันยากประมาณ ที่เหลือก็ธรรมดาพี่น้องมันเป็นทางถนนดำแต่ว่ามันยากก็ยากแฮงนะมันฤดูฝนเนาะพี่น้องบ่คือนั่น อ่ะ สำหรับเฮือนชานน้องหลอยนี่ก็ งบประมาณก็มันบ่เพียงพอพี่น้องเนาะ เพราะว่า ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็ยังบ่ได้ สมทบมา หลายพี่น้องเนาะอยากสมทบทางใดก็ได้เด้อพี่น้องบ่ว่าสิเป็นทางเบาโอลิหรือว่าหลายๆคนที่เข้ามาถ่ายสมทบมาได้บ่ว่าสิเป็นไผก็ตามพี่น้อง บ่ขัดบ่ข้องอยากให้น้องเพิ่นได้เฮือนได้ซานหลังน้อยแน่ก็เอาพี่น้องเนาะบ่แม่นว่าสิหรูหราดอกบ่ได้ต้องการ ความหรูหรา เนาะ บางคนเนี่ยเฮือนหลังใหญ่หลังโตก็ผิดกันผัวเมียผิดกันละพึ่งละพืชก็มีพี่น้อง อันนี้เราบ่ได้ บ่ได้ต้องการแบบหรูหรามาเฮานั่นจ้ะเอาพออยู่ได้สะดวกสบาย อ่าติดเถอะพี่น้องอ่ะไปเดี๋ยวสิ นี่พี่น้อง เพื่อน ชาวเพื่อนของน้องเพิ่น ก็คือว่าอัน นั่นแล้วพี่น้องเนาะบอกให้เขาตัดเสาเฮือนให้แล้ว ก็บ่ฮู้ว่าตัดแล้วหรือยัง ทางทีมงานทางบ่าวจ้อยจะเพิ่น อันนั้นบ่ได้พี่น้องบ่าวจ้อยกับอ้ายอันไอ้ร้อนไอ้ลาวพาเพลินเนาะ เป็นผู้กำกับก็ว่าได้ ถ้าเป็นหนังก็เป็นผู้กำกับนะพี่น้องเนาะ ทางอันนั้นทีมงานก็พอได้เสริมทัพน้อยนึงพี่น้องเนาะ นี่ละ หมด น้องหลอยนี่แล้วบ่พอใจผัวแล้ว ผัวแล้วมักมักมักกินเหล้าแล้วก็เมาเนาะพี่น้อง มักกินเหล้าแล้วเมาแล้วเราบ่พอใจเดี๋ยวนี้เรากำลัง อาบน้ำป้อนข้าวให้ลูกเราอยู่เนาะเราก็บ่ทันพาขึ้น เพื่อเราสิเปื้อนหมองมีหมูหมูกับหมูชาวบ้านดอกเหมือนหมูแล้ว เขตที่ดินนะมันสิมานี่ไปหันพี่น้อง นี่ไปทางนั้น มุดนี่อยู่นี้ ก็บ่ฮู้ว่าอยู่ไส เขตที่ดินแท้ๆนะ เนาะพี่น้อง นี่เป็นเพิ่นเพิดลูกแล้ว เพื่อนเรานี่มันเป็น เรื่องเซกับเซเซพี่น้องเนาะแต่ว่าจักสิเฮ็ดจังได อยู่ที่ผู้ใหญ่เด้อพี่น้องอยู่ที่ผู้ใหญ่ใจดี ว่าเพิ่นสิซอยบ่แล้วแต่บุญวาสนาของคนบางบางคนเฮาไปถ่ายละมื้อสองมื้อก็ได้ถ้ามีบุญวาสนา บางคนถ่ายเป็นเดือนก็บ่ได้ แล้วแต่บุญแต่กรรมของไผของลาวพี่น้องเอ้ย บ่ได้กำหนดได้ว่า บ่ได้กำหนดได้ว่าต้อง ต้องอันนั้นส่ำใด บ่ได้กำหนด พี่น้องเนาะ ว่าต้อง ถ่ายแล้วได้โลดได้โลด ในจิตใจของพวกเฮาผู้เป็นผู้ถ่ายผู้เป็นยูทูบเบอร์นี่ถ่ายไผก็อยากให้ได้เบิดทุกคนนั่นแหละพี่น้องเนาะ บ่อยากให้ความหวังคนล้มๆแล้งๆดอกเพราะว่าถ่ายส่วนมากนะถ่ายแล้วก็ได้ได้เนาะ เอาพี่น้องเดี๋ยวเฮาจะขึ้นไปหาแล้วกันอีกเลย อืม ทีมงานนั้นมาฮอดแทบบัดนี้ว่าว่าสิตามมาน้ำหลัง ไผหาพื้นมานี่ หลานน้อยบ่ อืม
ข่อยก็จะกินขนมได้ข่อยเตียละตาเป็น
อ๋อเธอ
เตียตาเป็น
พื้นเบิดละเด้นี่เนาะดังข้าวเดียว พื้นเบิดละ นั่นดิ พี่น้องเนาะ กระถางเข่าเพิ่นใส่เข่าไว้ ตุ่มคนน้อย สิป้อนข้าวบ่นี่
ตอนข้าว
เออ เจ้าเห็นหยังคนน้อย แซ่บบ่ขนมนะเอาสบายดีอ่ะกล้องบ่าวดูทุ
สบายดี
นบดู
สวัสดี
เอาอันหนาจะได้นะ
นุกมา
เออได้ย้อนแท้ แซ่บบ่ขนมอันนี้นี่ขนมตัวนี้มันจังแซ่บขนมปัง
เซฟไป บ่บ่กินขนมตอนนั้นกินแต่ขนมอันนี้ไง
แซ่บหวานหวานระวังแขวแมงเด้อ อืม
อาแม่มาวิทยา
โอ้บ่วงป้อนข้าวก็ได้
โดน มาวิทยาตะแบนที่แบนนะตะแบน
อ่า บ่วงป้อนข้าวก็ได้พี่น้องใหญ่อีหลี สามโมงพุ่นบ่จักไอ้เกิ่งสิมาเนาะ
บ่จักแล้ว
เพราะว่า
มันแหละแห่งตรงพี่แล้วมันมา
คันว่า บ้านแถวนี้นี่เขาจูดเอาบ่
จูดเอา
จูดเอาคือกัน คันปงพีแล้วก็สามโมงไปแล้ว
บะ บ้านเจ้าเลยค่ะ บ่ได้จูด
แถวแถวบ้านก็จูดจูดคือกันบางบางหมู่บ้านใกล้เคียงก็ฟัง
จูดอะไรบ้านนั้นนี่ก็จูดคือกัน
แต่ว่าบ่มีครูบาเทศได้บ้านนี้มันบ่
บ่มี
ครูบาก็บ่ได้เทศได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเป็น
เฮ้
อันศาสนาผีเนาะ
โด
สังกะสีนี่ก็สังกะสีของลุง บ่แม่น
ยาวเยอะบ่สนุกก็ไม่เอายาวอยู่
จักว่าภาษาหยังเด้คนน้อย
ว้า
เว้าภาษาลาวเทิงน่ะบ่าวบ่ฮู้ดอก
ไก่ออกไก่ออกชื่อ
อื
ขนมมัน กินอยู่ตารางมันอยู่
มีเด้เขียด ยังอยู่เขียดเนาะ
เทียบนี่กินบ่ได้
เขียดกินไม่ได้กินได้แต่กบบ่
โดย
อ๋อ ขวดน้ำพี่น้อง ข้าวยังเต็มสามสอบบักไง เขียดกินบ่ได้มันบ่แม่นแนวมันเนาะ
โดย
กบละกินได้
กบนี่กินได้
เราตื่นอยากกิน
โดย
วันนั้นบ่วิธีจะป้อนแต่ละเทื่อนะ
โดย
บ่แม่นบ่นอนใช้แข้งรถนะ
แบบนั้นแหละ
หรือจะนอนไปนี่เลยแต่เก่ากะ
ที่เก่านี่แหละ
เออ
เด็กเนี่ยปั่นเสียแต่ก้อนปั่นเพื่อเก่าใครอะ
กินง่ายเลย
เนี่ยป่ะ
ปั่นเพื่อ
มี
จักว่าภาษาหยังเนาะ
<laughs> มันว่าหัน ว่าไอ้พ่อไม่ออกมาว่าไปสิบ่นะ
พ่อเจ้าแล้วไปเวียกเรายังได้มา
บอก ปงพีก่อนตั้งสิออก
พ่อเราไปไปแต่แรงวานนี่ยังบ่กลับมาเด้
มันปงพีแล้ว ปงพีแล้วออกมา
ปงพีแล้วจึงออกมา
โดย
คนก็ไปเบิดบ้านแล้วเนาะเฮือนหลังนี้ก็ไปบ่
ไป
ย่านแต่เรากินเหล้าแล้วมาเมาอีกแล้ว
โดย
วานนี้ก็ยังเมาเติบ
เมาแล้ววัน
แต่ว่า เว่าหัวเว่าหัวอยู่ได้เห็นอยู่
มานี้
วานนี้ก็ยังเมาเติบได้พี่น้องเอ้ย วันนี้ก็ญาติเราเมาอีกอยู่
เพื่อจะบายจงกูช่วย
หลานน้อยเอ้ยเนาะหมดครบบ่
อืม
โอ้หมดมันขึ้นมาเนี่ยนะ
หลายเติบ
แต่มันครบคนน้อยแล้วหมด หมดหลายเลย คืนน่ะคนน้อยเก็บมา โอ้ป่องใหญ่อะไรนะเคยล่มอยู่บ่ป่องนั่งข้าง
บ่เคย
ๆย่านแต่คนน้อยแล้วตก
นี่ขอให้กิน
แพ้ใหม่ไว้เฮ็ดอู
นี่เขาที่เอ้ยที่ตาอ่อนโถยอันนู้นละ
เจ้าขึ้นเจ้าขึ้นทั้งเปิงทั้งนั้นบ่ได้บ่
บ่ได้เลย
พัวบ่อยู่ก็ขึ้นบ่ได้บ่
ขึ้นบ่ได้
คันขึ้นลอยขึ้นเด้ลอยขึ้นบ่ได้บ่
ยัน ยันผิดด้วยนะผิดด้วย
เจนพิษ
ยันผิด
เนี่ยได้ไหม แม่
โอ้ย
ค่อยไปเงียวเด้อ
ไปเยี่ยมลูก
ไปเงียว
ได้เหนียวไปมัน หมดเป็นครบ ก็หมดลายเลยนะ
หลายเติบ
ย่างไปสู่เฮือนได้หมด สามโมงพี่น้องไอ้กึ่งจังมา เพิ่นย่างไปได้เนาะ
ย่างอืม เอาพวกเอ็ดเอาเอ็มเด้อเอาไว้
แล้ว
โอ้ยคุณนายปังไอกันคุณนายที่เดียว
หมดครบได้ขนาดเบิ่งแน่เบิ่งแน่ในตีนเจ้าหน้าที่ย้ำเข้ามาตรงนี้ไว้
หมดแล้ว จับเอาโลดเอาเพิ่ง
ย้ำเข้ามาย้ำเข้ามา
จับเอาโลดเอามือโลด
ค่อยสิเอาเมื่อได้ขนาดนั้น
คนขี้คานนั่น
คนขี้คร้านบ่
ขี้คานแล้ว
จะใช่บ่กินนี่
ใช่
ใช่แล้วไปยังน่ะ
ไปเอาน้ำให้น้อง
ไปเอาน้ำให้น้องไปละ
ไปไปไป
เร็ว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 เข้าน้ำอยู่ในไปผู้
ไปไป
เข้าน้ำอยู่ในให้น้องไป อยู่พุ่น
เดาเดาเอารวยมาเนอะนี่เชื่อไหมโอ้นายยังพอ มาไปไป เฮ็ดสร้างมามาชิมดแล้วว่า แกเอาแกเอา
เปิดได้บ่ฮะ
มันเปิดว่าได้
มามาให้บ้าเปิดให้มา จมมาบ้าสิหมุนให้ก่อน อ้าว หมุนเอาบาทนี่ได้แล้ว เอาบุญขาดละ
เจ้าตั้งกระป๋องอะไรตั้ง ตั้งอะไรจอกก็ได้จอก
ยังบ่ได้อยู่ <laughs> เดี๋ยวว่าควบหมุนให้แล้ว ได้ได้แล้วบ่ เด็ดอันผ่านมก็ได้บ่มีจอกอะ
นี่นม มาไว้ เดี๋ยวแต่จอกง่ายกระป๋องนมง่าย ไอ้ตัวเต็มมาไหนไฟเลยตัว อืมมามา มา
มามา เอามา เออ
เอาตะรองมา
มาดิ เดี๋ยวล้างก่อน
เรียวให้ตรัง
ทอพิมพ์ก่อนนี่ เออฮะ โอเค อ่ะไปไว้ ได้ย้อนอยู่เด้นี่น้อยๆกัน เราจะเอาให้กินแบบผู้ใหญ่เลยบ่ฮะ
ดู
ปัดเถอะ
มันกินได้นะ
เจ้าก็โหดอีหลี
รสชาติ
ให้เรากินแบบผู้ใหญ่เลย
นี่คุยอยากคือคุยไป คุยไปดูอะไรนี่นะ
เออ
ไป
คน
ปิดนมมาเอ็มมาหรอเขาขนมหนู ปิดนมมาเอ็มเด้อ
ไปอีกอันนี้นี่
เออ กินนี่แล้วกินนมต่อจ้ะพี่น้องเราบ่เอี้ยออกบ่
เนี่ยข้าวน่ะ
ไปตักนะไง
มันบ่บูดบ่น่ะ
บ้า
ห้ากระชง
ที่มันที่มันแบบมันติดเอกเอา
อืม
ปิดอะไรอย่างเด้อ เดี๋ยวอย่างเอ็มปิดไว้
อย่าเฮ็ดกับน้องน้องน้อยๆนี่
เจ๊ใจ ใจ มันเต็มหมดตัวนี้ฮะ นี่
เออ
เจ้าข้าหมดบ่น่ะ เดี๋ยวเอาขนมไปย่องติ
อย่าเฮ็ดอืม น่ะ มันสมอยโหมอยครักเลย
พี่พี่พี่ใส่ถุงตัวนี้ไว้ ใส่ถุงตัวนี้ อืม อืม หานุ่งชงนุ่งเสื้อให้เราเด้อเรา เสียนั่น
เอาหมอปิดชงเอ็มได้หรอ
เออนี่ดิ
ปิดได้ป่ะ
นี่ครับพี่น้องเนาะ อยู่กับลูกไอ้เกิ่งกับบ่อยู่ เบิ่งผักเบิ่งอ่ะ นะเบาลีสิลงก่อนให้เรานุ่งเสื้อให้ลูกเรา เรานั่นพี่นะ มาถ่าทีมงานล่ะ ทีมงานก็เฮิงเฮิงยังบ่ได้มา เอาสิครับ ยังบ่ได้มาอยู่ นี่จะคุมหยังอันนี้ ให้ป้าให้เมียอยู่กับลูกลูกน้อย ลูกน้อยอัน สองคนเป็นสามคนพี่น้องมีแต่เด็กน้อย เนาะ เทื่อคนโจรมาได้ครับพี่น้องเนาะข้าวน้ำซ้ำปลาก็หลายหั้นนะ สิเฮ็ดจั่งใดเนาะอันนี้ก็ต้อง คุยกับไอ้เกิ่งจบเจือจบเจือจบจอย อันนี้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะป้าลูกป้าเมียอยู่แบบนี้มันก็ อันตลอกตะลาย ให้ไอ้เกิ่งปรับตัวใหม่ในตัวนี้นะ บ่าวลีว่าเนาะ ทาง เอฟ ซี คิดว่าจังใดพี่น้องเอ้ยเนาะ คือที่ดินนี่การเอาปลูกไปโลดมันก็บ่ได้อีก มันต้องมีแบบมีแผนปลูกเรือนปลูกซาน ต้องแนวใดเฮ็ดแนวใดก็ได้เขาสิบ่ไล่เฮาหนีพี่น้องเนาะ มดก็ขึ้นหลายหลายบ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใดเฮือนเรามีแต่มด มีแต่มดช้ำอยู่ในห้างมด ย้านแต่มันครบเด็กน้อยนะ ผู้ใหญ่ก็บ่ปานใดกันเด็กน้อยหั้นแหละ เด็กน้อยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เด็กน้อยคือสิ หนักหนา พี่น้องเอ้ย อืม นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ไอ้ไอ้เกิ้งยังได้มาพี่น้องท่าไอ้เกิ้งรอเบิ่งไอ้เกิ้งถามแล้ว เรื่องราวต่างๆมันเป็นจั่งใด เนาะพี่น้อง คือว่าสิพากันไปหาหมอยังบ่ได้ออกมาอยู่ ถ้าบ่าวลาวพาเพิ่นกับบ่าวจ้อยพาไป ก็เฮิงเติบแหล้วพี่น้องเพื่อสิ เพื่อสิได้ไปเพราะว่าไอ้เกิ้งยังบ่กลับมา รอเพิ่นกลับมาก่อน รอแต่เพิ่นกลับมาก็เฮิงเติบบาดนี้ ได้ยินบ่าวจ้อยว่าต้องให้เมียเราน่ะแข็งแรงก่อน คันเมียเราแข็งแรงแล้วนะจังสิเริ่มเฮ็ดเรือน แต่ว่าเฮ็ดเรือนนี่ก็เฮ็ดบ่ได้เด้อพี่น้องเพราะว่าพรรษามันก็ใกล้เข้ามาแล้วได้อีกบ่โดนอีกบ่กี่มื้อนะอีก สองสาม มื้อบ่จัก พรรษานะ คันพรรษาเข้ามาแล้วนี่บ่ได้ เบิ่งบ่ลีสิเบิ่งว่าพรรษามันเข้ามาแล้วบ่ เบิ่ง เออ พรรษาคันเข้าพรรษาแล้วนี่บ่ได้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ได้ อ้าวป่านนี้พี่น้อง โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เบาลี่สิได้ขอตัวก่อนฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามในเด้อพี่น้องเนาะไว้ไว้ไว้เบิ่งคลิปต่อไป สบายดีพี่น้องเด้อ